สวัสดีครับพบกับเป้เช่นเคยนะครับที่บริษัทเพชรยนต์สาขา 2 นะครับ ตรงนี้บอกเลยว่าเป็นรถอัลติสนะครับที่บอกเลยว่านะครับ ออปชั่นครบนะครับแล้วก็มีการเรียกว่าบิวสปาล้างชงให้เรียบร้อยแล้วนะครับทะเบียนสวยนะครับทะเบียน 8781 ครับมาพร้อมกับราคาที่ถูกแล้วนะครับเรียกว่าถูกสุดเลยนะตอนนี้นะครับยังไม่ติดจองนะครับตัวนี้เป็นตัว minor change นะครับรุ่นนี้นะครับพอตัวโฉม minor change ที่ออกมานะครับเป็นตัวสปอร์ตปุ๊บนะครับตัวนี้ใช่ไหมครับตัวนี้กับหายากกว่าเดิมนะครับในท้องตลาดหายากมากนะครับ และผมบอกเลยว่าราคานะครับกำลังดีไม่ถึง 400,000 จับต้องได้นะครับอัลติสตัวนี้ได้เครื่อง 1,600 นะครับข้อดีเลยนะครับสำหรับอัลติสเนี่ย รถ body กว้างนะครับรถ body กว้างนั่งสบายนั่ง4คน5คนนะครับสบายเลยแล้วก็ได้ในเรื่องของพวกถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กถึง7ใบนะครับรอบคัน และเป็นโฉมนะครับโฉมออกสปอร์ตดูสวยน่าใช้แบบนี้นะครับ ไฟหน้านะครับ multi-reflector สภาพสวยสภาพเดิมนะครับกระจังหน้าโครเมียม2ชั้นนะครับ เป็นแบบปลายดาบสมุไรสีสันผิวพรรณรถสภาพเดิมสวยนะครับ รถเดิม body เดิมนะครับเป้ซื้อเข้ามาเนี่ยเดือนหนึ่งประมาณ40คันนะครับขายออกประมาณ40คันเหมือนกันนะครับซื้อเข้าซื้อออกนะครับคัดมาโดยเรียกว่ารถเนี่ยมีการตรวจสภาพนะครับจากบริษัทนอกทุกคันนะครับคันนี้เป็นรถปีนะครับ19นะ เป็นอัลติสปี19นะครับเครื่อง 1,600 ซีซีนะครับการกินน้ำมันนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 17-20 กิโลลิตรนะครับถึง 20 กิโลลิตรนะครับซึ่งประหยัดมากนะครับประหยัดเลยมันถึงเป็นรถยอดนิยมนะครับและเล่มทะเบียนมีให้พร้อมโอนนะครับขายเงินสดและเงินผ่อนในราคา 389,000 นะครับฝากระโปรงสีสันที่รถสภาพเดิมนะครับสีบรอนซ์เงินนะครับเป็นสีพื้นดูแลรักษาง่ายๆนะครับส่วนตัวแม็กนะครับจะได้เป็นตัวแม็กซี่นะครับ two-tone แบบนี้ดำเงานะครับดำปัดเงานะครับเป็นเทาดำปัดเงายางมิชลินนะครับซึ่งยางเนี่ยบอกเลยว่ายังใหม่กริบอยู่เลยนะครับยางแพงนะครับดอกหนาเป็นนิ้วนะครับส่วนปียางนะครับปี24นะก็เปลี่ยนให้แล้วนะครับปี24ตั้งศูนย์ของล้อเรียบร้อยนะครับ สภาพสวยเดิมครับสันคมชัดเจนตัวเครื่อง Dual VVTi นะครับกระจกนะครับบอกเลยนะคันนี้กระจกเดิมติดฟิล์มลามิน่ามานะครับฟิล์มด้านหน้า40นะติดมาครบๆกระจกเดิมแท้ภาษีพรบไม่มีขาดครับหมดปลายปีนะครับ คันนี้นะครับรถเดิมเกรด A นะครับโครงสร้างสวย body เดิมฟิล์มเนี่ยติดขนาด40รอบคันนะครับหูจับประตูต่างๆนะไม่มีรอยถลอกเลยสภาพกริบนะครับเปิดดูนะครับด้านในค่อนข้างใหม่นะครับค่อนข้างใหม่เลยโครงสร้างครับรถดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่ารถเดิมนะครับหัวน็อตต่างๆโครงสร้างเดิมครับประตูไม่มีถอดไม่มีแกะไม่มีชนนะครับแผ่นเพจเห็นไหมครับนี่ให้ดูอย่างนี้เลยกว่า เดือนมิถุนาปี 19 ครับ เดิมแน่นอนนะครับ ประตูเดิมๆนะครับ เบาะหนังนะครับ เบาะหนังแอร์แบ็กซ้ายขวามีครบนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวเกียร์จะเป็นแบบ CVT นะครับ CVT นะ FM AM มีให้ครบนะครับ Airbag มีพร้อมหลังคาต่างๆ สีสันสีพันรถนะครับ ดูได้เลยนะครับ เดิมนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ สปอตเป็นอาร์คโครงสร้างครับดูได้นะครับ นี่เดิมแบบนี้เหมือนกันนะครับ นี่สภาพเดิมๆเป็นอาร์คชัดเจนนะครับ ไม่มีปลอมไม่มีชนนะครับ มีใบ cer ให้ด้วยนะครับ เป้มีใบ cer จากบริษัทชิคนะครับ เอามาให้ด้วยนะครับ ก็ลูกค้าเผื่อลูกค้าแบบไม่สบายใจนะครับ ก็เป้มีผลตรวจให้ดูทุกคันนะครับ รถทุกคันมีการตรวจมาตรฐานเกรด A นะครับ เบาะหนังนะครับ สภาพเดิมๆ ตัวนี้นะครับแต่ยังไม่มีแอร์หลังเพราะว่ายังไม่ใช่ตัวสปอร์ตนะครับ ถ้าเป็นโฉมสปอร์ตจะเป็นโฉมปี 19 20เอ้ยปี 20 21 นะครับ จะได้เป็นตัวโฉมสปอร์ตจะได้มีแอร์หลังนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็น fast charge ให้นะครับ ตัวยึดเบาะต่างๆครับมีจุดยึด ISOFIX ให้ครบ คือจุดยึดคาร์ซีทมีให้ครบเลยนะครับ สีสันผิวพรรณรถนี่ครับสภาพเดิมเห็นไหมครับ เดิมๆนะครับ สภาพเดิมสวยนะครับ กระจกด้านหลังครับคันนี้เคยติดฟิล์มมาแล้วนะครับ เปลี่ยนฟิล์มมาให้ใหม่แล้วนะครับ แล้วก็ของเหลวเปลี่ยนพร้อมนะครับ รถทุกคันของเป้มีการเปลี่ยนของเหลวเช็คสปา QC ให้ก่อนและหลังปล่อย 2 รอบ 3 รอบเลยนะครับ คันนี้นะครับเครื่อง 1,600 นะครับ 125 แรงม้า ฝาท้ายเปิดดูนะครับ ด้านในเดิมๆนะครับ ตัวถังบอดี้นะครับ สภาพเดิมเช่นกันนะครับ สภาพเดิมสภาพสวยนะครับ สีต่างๆครับ สภาพเดิมๆแบบนี้นะครับยางดันลอปนะยางตัวนี้ยางเกรดดันลอปด้วยนะครับ ซีลสภาพเดิมเช่นกันนะครับ ฝาท้ายเดิม รถไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำนะครับเห็นไหมท้ายเดิมแบบนี้นะครับ ประแจแม่แรงทุกอย่างอยู่ครบไม่ต้องห่วงครับเป้ QC ให้ตรวจให้หมดนะครับตะเข็บตัวถังนะครับ ดูนะเนี่ยครับต้องเดิมแบบนี้ เห็นไหมครับ ต้องเดิมแบบนี้นะ เนี่ยต้องเดิมนะครับ สังคมรอยพับต่างๆ ต้องชัดเจนแบบนี้นะครับ ฝาท้ายไม่เคยแกะไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยไข ไม่มีขยับเลยนะครับ อันนี้ถือว่าใช้ได้เลยสภาพดีนะครับ แล้วก็ ตัวเนี้ยผมบอกก่อนนะว่ารถอะ มีรับประกันให้จากเพชรยนต์นะครับ แถมประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับ1 ปี 20,000 โลซ่อมศูนย์นะครับเป้บอกเลยรับประกันเหมือนรถใหม่นะครับ ซ่อมศูนย์เลยนะ ซ่อมศูนย์นะครับย้ำว่าซ่อมศูนย์นะครับสนใจโทรมาได้เลยนะครับ ด้านในเป็นเบาะหนังโทนสว่างนะครับ เบาะหนังสีเบจนะครับ โครงสร้างเดิมๆนะครับ สปอตเป็นอาร์คดูได้เลยนะครับ นี่สภาพเดิมนะครับหูค้อนต่างไม่เสียรูปนะ นี่เดิมนะครับ คันนี้ใครสนใจโทรมาได้ 094 789 4848 ครับ มี Smart Entry ให้ keyless ให้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นปี 17 จะยังไม่มีให้ แต่คันนี้ปี 19 แล้วมีให้นะครับ โฉมปี 18 19 จะมีให้เป็น keyless นะครับ คันนี้พวงมาลัยก็ multifunction นะครับ แล้วก็รับสายวางสายได้ หรือขออภัยตัวนี้ยังรับสายวางสายไม่ได้นะครับ แต่ว่าพวงมาลัยปรับระดับได้เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ push start ได้มาแล้วครบครบนะครับ กระจกปรับพับไฟฟ้าไมล์160,000นะครับ ไมล์เดิมไมล์แท้นะครับ ใช้งานกันยาวๆไปเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของเครื่องนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวเป้พาไปดูนะครับ กระจกไฟฟ้าอยู่แล้วครับ ใช้งานสะดวกนะครับ ขับสบายดูแลง่ายนะครับ ไม่ต้องมีความรู้เรื่องรถเยอะนะเป้บอกก่อนเลยนะครับ ถ้า เอาอัลติสไปใช้นะครับ ปัญหาจุกจิกมันน้อยมากนะครับ ของเครื่องเปิดดูนะครับ สภาพบอกเลยว่าค่อนข้างสวยเลยนะครับ เหมือนรถใหม่นะครับ เครื่องเดิมนะครับ ตัวเครื่องเป็นตัว Dual VVTi นะครับ Dual คือทำงานซ้ายขวาคือผ่อนเรียกว่า save ในเรื่องของการทำงานของเครื่องยนต์นะครับ ให้เบาแรงขึ้นนะครับ ก็คือเป็นการยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์นะครับ จากเมื่อก่อนเป็นแค่ตัว VVTi นะครับ ตัวนี้เป็น Dual แล้วนะครับ ซึ่งหัวชงหัวฉีดต่างๆทำงานดีขึ้นเบาขึ้น แล้วก็ save นะครับน้ำมันดีขึ้นด้วยนะครับ ส่วนโครงสร้างครับ ซ้ายขวาหัวนงหัวน็อตเม็ดอาร์คนะครับ ดูได้เลยนี่ครับชัดๆซีลเดิมสภาพเดิมนะครับ 3R 3L อยู่ครบแบบนี้นะครับ โครงสร้างสวย body เดิมนะครับแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวไปดูให้นะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะครับ คันหน้าโครงสร้าง 3R 3L อยู่ครบนะครับ แบตเตอรี่ไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนหรือยังนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ หัวนงหัวน็อตโครงสร้างสภาพเดิมนะครับ นี่หัวกะโหลกเดิมเห็นไหมแสดงว่าคันนี้รถไม่เคยชนไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ฝานะครับน็อตไม่ขยับเลยเห็นไหมเดิมๆนะครับเป้ขายรถเดิมไม่ขายรถย้อมนะครับเป้ขายแต่รถเดิมนะครับ มีใบตรวจใบ cer ให้จากมาตรฐานเยอรมัน สติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนะครับนี่ฝาเดิมซีลเดิมไปแบบนี้นะครับ นี่คือสีเดิมโรงงานนะครับ เอาง่ายครับ เราขายรถเรารักษามาตรฐานนะครับ ไม่ทำรถย้อมนะครับ เราไม่ทำรถย้อม เราขายรถเกรดเอนะครับ ฝาตาปั๊มต่างๆ อยู่ครบๆแบบนี้นะครับ อันนี้บอกเลยว่าเดิมนะครับ หัวนงหัวน็อตด้านในเดิมนะครับ เครื่องนะครับ1,600ซีซีนะครับ เดิมๆแบบนี้นะครับ ลูกค้าอยู่ที่ไหนนะครับ ดูคลิปนี้จบเหมือนลูกค้ามาดูเองที่บริษัทนะครับ แบบรีวิวละเอียดอย่างนี้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าคนไหนสนใจนะครับอัลติสไว้ใช้งานนะครับ เครื่องอึดถึกทนปัญหาน้อยนะครับ ศูนย์ทั่วประเทศนะครับ มีแถมประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับ1 ปี20,000โลซ่อมศูนย์เลยนะครับ โทรมาได้เลยนะครับ แคมเปญนี้คุ้มๆสำหรับเป้เท่านั้นนะครับ 0947894848 ครับ เป้ขายรถอัลติสนะครับ บอกเลยว่าแถมคุ้มนะครับ แถมคุ้มๆรับประกันคุณภาพให้นะครับ รถเกรด A แบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรถสวยก่อนใครนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวจะถ่ายคันอื่นๆให้ดูจะมีตัวท็อปๆเด็ดๆมาให้อีกนะครับ ซึ่งคันนี้ราคาถูกนะครับ 389,000เท่านั้นผ่อนอยู่ประมาณ 6,900 7,000 นะครับใครสนใจโทรได้เลยครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ